갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야 기 가
โอ้มันมีตัวหนึ่งสามกุกหรือสี่กุก
ตัวเมียน่ะเมื่อคืนเนี่ยมัน
เหรอ
ขึ้น
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม เจอกันแล้วครับผมกับช่องนาโคกหินแห่ครับพี่น้อง วันนี้นาโคกกับจิมแอ ที่มาขอบคุณมาลงคลิปขอบคุณอาจารย์ที่เพิ่นอยู่ประจวบที่มา เอานกคาโต หาเท่าครับผมในค่ายของพี่แอ ที่ว่าแบ่งไปประจวบนะครับผมที่เป็นกระหม่อมแก้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอาไปเพิ่นก็ประทับใจ เขาก็มาลงคลิปขอบคุณเพิ่นนะครับพี่น้องเด้อ แล้วก็มาชมนกคู่อ่างของเพิ่นนำครับผมว่า อ่างจักความครับ เป็นอ่างตลอดหรืออ่าง สามอ่างสี่ว่าซั่นพี่น้อง ก็ขอบคุณที่เขามารับชมติดตามตลอดมานะพี่น้องเด้อ อันนี้ได้หยังก็คอยติดตามผมไว้ครับผมแล้วผมพาไปเอาหม่องใดกับพี่น้องค่อย รับชมไปครับ ของดีกับพี่น้อง ของบ่ดีเขาก็จะบ่ต้องไปซื้อครับ ก็ไปรับชมได้แล้วครับผม
ดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาชมนกคูอ่างได้มาใหม่เนาะ อ่างได้มาใหม่กี่ตัววันเนี้ย ดูนกครับ ครับผม โอ้มันมีตัวหนึ่งสามกุกหรือสี่กุก
ตัวเมียน่ะเมื่อคืนเนี่ยมัน
เหรอ
ที่เราจะให้ไปเพาะสามกุก อันนี้นก
โอ้โหเดี๋ยวฟังเสียงใกล้ๆดิพี่
คารมฝนตก
ตัวนี้อ่างกี่ความเนี่ยพี่ อ่างกี่คำเนี่ย
อ่างซี่ค้ำนะ
อืม
โรเบิร์ต ผัดขน
ไอชื่อเขาไอโรเบิร์ตเนาะ
เอามาห้อยนี่ไง
สวยครับพี่น้อง อันนี้เป็นนกคู่อ่างครับ
ตัวนั้นก็อ่างนั่นน่ะเนาะ เสียงใช่ไหม
นี่ครับชมมอพี่น้องครับ ตัวนี้น่าจะเป็นอ่างต้นครับเนี่ย
ใช่ไหมใช่ดิ
ใช่ครับ
อ่างขึ้นอ่างต้น
อ่างต้นครับฝั่งซ้าย เป็นนกอ่างต้น ภาพสิมืดจักหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ
เอ้า
เพราะว่าจังฝนกำลังตกครับ โอ้ยโหดดีจวดๆเลยนะพี่เนาะ
อืม เอาเอาเอา เอา
เดินเจียนเลย ตัวนี้หลิวตันนะพี่เนาะ
อืม อยู่ตัน ฝึกออกเข้าพะเนียด3 ครั้ง4 ครั้ง
ได้เฉลยกี่ตัวแล้วพี่เนี่ย
จะมี เฉลยตัวหนึ่ง
ติดเฉลยแล้วตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
จวดๆยาวๆ ตัวนี้เป็นหนึ่งกุกเสียงใหญ่นะพี่เนาะ
ครับผม
เมืองลายพี่น้องเด้อ เป็นนกหนึ่งกุกเสียงใหญ่ เป็นรังดีเนาะพี่น้อง ลายสวย
สายขนมึงเต็ม
ฮะ
สายขนมึงเต็ม เอาเอาเอา
เอาจะเอาไหม
เอาเลยเอา เอา
นกต่อได้แถวนี้ไหมพี่
อ่าได้เลย ไม่ขวบแล้ว วิ่งน้อย
ได้ขวบหนึ่งพอดีไหมนกตัวเนี้ย
ขวบกว่าปีกว่า ออกฝึกได้เข้าไปเนี่ยได้3-4 ครั้งแล้ว
ใช่ไหม นี่ นกพะเนียดสุดจวด สองตัวนี้คูอ่าง ตัวละคำเนาะพี่เนาะอ่างตัวละคำเนี่ย ตัวนี้เป็นนก สามกุก
กุกห้อย
สามกุกห้อยแต่เป็นตัวเมียครับสามกุกตัวนี้
สี่สาม อารมณ์
เป็นนกคารม
ผัดหนุนเนี่ยผัด
นกต่อเก่าๆครับ
เอา
ชุดนี้ได้มาใหม่นะพี่เนาะ
อ่า
สาปีครับพี่น้อง แอนเปี้ยครับ
จะเลยเยอะแล้วเป็น สิบกว่า
เป็นนกหนึ่งกุกนะพี่เนาะ
นกหนึ่งกุก
นี่ก็สวยเหมือนกันเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งกุกเหมือนกันนะพี่ตัวเนี้ย
ใช่ หนึ่งกุก เราฝึกเมื่อออกเข้าพเนียด 2-3 ครั้งยังไม่ได้เลย
ดุจริงๆ กำลังคึกเนาะพี่เนาะ สวยๆ อ่ะพี่น้องท่านใดชมนะครับผม ผู้ที่ชอบก่อนสิเปิดดูการต่อนกครับ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะหาเก็บใบตะก้อน นกฝึกก็เยอะครับ พี่น้องท่านใดชอบก็เดี๋ยวผมจะติ่งเบอร์โทรไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ สวยๆงามๆกันเลยครับผม เก่าๆมันจะเก่าๆเย็นๆ เอาพี่
ครับผม
ขอบคุณพี่ประจวบหน่อย
ขอบคุณมากครับ
สำหรับที่เอานกแบ่งนกตัว5 เท่าเนาะ
ครับผม
ในค่ายเราก็
กับโคราช
เพราะสนับสนุนการเลี้ยงนกเขาเนาะพี่
ครับ
เพราะว่า คนที่เอาไปเลี้ยงใจรักเขาขับมารถมาเอาเองเลยพี่
ครับขับรถมาเอาเองเลยครับ
โอ้มาถึงที่บางบัวทองเนี่ยนะครับผม
ครับผม
ก็วันนี้ผมมาลงคลิปฝากขอบคุณพี่ที่รับนกไปเลี้ยงที่ประจวบนะครับกระหม่อมแก้ว ในราคา5 เท่านะพี่เนาะ
ครับผม
อ๋อ ก็ขอบคุณพี่เขามากนะครับผม ก็พี่ ถ้ามี FC ท่านไหนอยากได้อาจารย์ท่านไหนอยากได้ก็ฝากเบอร์โทรด้วย
ติดต่อเข้ามานะครับ
เบอร์ใหม่ครับผม
0618438850 ครับ
ครับผมเอาขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับผม ก็ฝากไว้ ชมแค่นี้นะครับ
ใจโทรทักทายกันได้ครับ
ครับผม เอาท่านใดอยากได้ก็ เบิ่งเอาเด้อครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้นะคุณเนี่ยไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ช่วงนี้กำลังคึกครับพี่น้องอากาศก็พอดีพองามครับ นี่ตัวสวยงามครับผม และปีกที่ยิบ ขนปกหลังเลยครับตัวนี้ เอาตัวนี้เป็นดาวล้อมเดือนนะพี่น้อง สายมงคลครับ เป็นนกใหม่ เพิ่งได้มาอาทิตย์หนึ่งครับผม
มันหลุดเนี่ยแล้วนี่คือจุดขามันยังอยู่
มันหลุดเส้นหนึ่งมันหลุดออกแล้วมั้งพี่
นี่เลย นี่ก็ตัดตัวนี้ต่อส่งตัวนี้ส่ง